สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็อยู่ที่สวนครับ มาจิบกาแฟกันครับยามเช้า วันนี้อากาศเย็นมากเลยครับ ลมแรงด้วย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกครับผม เหมือนฝนจะตกเลยครับ เมื่อคืนลมแรงมากเลยครับ เมฆเยอะ บรรยากาศยามเช้าครับผม อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้ก็มาจิบกาแฟเช้าครับผม กาแฟดำ สดชื่นครับผม จิบกาแฟด้วยกันครับผม มีมันเผาด้วย มัน5 นาทีครับผม มัน5 นาทีเผา หัวไม่ใหญ่ครับ หัวใหญ่เอาไปเชื่อมหมดละ เอาไปเชื่อม เหลือแต่หัวเล็กๆ ก็บรรยากาศยามเช้าครับผม จิบกาแฟมีมันเผา กับบรรยากาศบ้านๆ อร่อยครับผม มัน5 นาทีเผา อร่อยมากครับ อากาศเย็นครับผมวันนี้มีน้ำมูกนิดหน่อย อากาศ เปลี่ยนแปลงไวปรับสภาพไม่ทันครับ เมื่อตอนกลางวันอากาศร้อน เมื่อวานนี้อากาศร้อนมากกลางวัน พอตกกลางคืนมาลมแรง แล้วก็อากาศเย็น บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม แต่ถ้าคนชอบอากาศหนาวๆก็กำลังดีครับผม นี่ก็8 โมงกว่าแล้วครับ ยังมองพระอาทิตย์ไม่เห็นเลยครับผม โอ้ ขออภัยครับผม น้ำมูกไหล ก็เดี๋ยว มาชมต้นถั่วด้วยครับผม ถั่วฝักยาวเริ่มโตแล้วนะครับ ต้นถั่วกำลังงามครับผม แต่ลมแรงมากครับ กำลังแตกยอดก็มี แต่ก็มีใบหงิกอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่า ปุ๋ยคอกเยอะไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผม ดูใบเขาก็หงิกหงิกอยู่ ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวครับผม ไม่ได้ ใส่ ปุ๋ยเคมีเลยครับ ทุกอย่างปลอดสารพิษครับผม โอ้ ปุ๋ยคอกเยอะไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม บรรยากาศ เย็นจริงๆครับผมวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ต้นพริกครับผมที่ปลูกเมื่อวานก่อนที่ลงคลิปให้ดู เริ่มฟื้นตัวแล้วครับ เริ่มฟื้นตัวแล้วครับ ต้นพริก มาจิบกาแฟกันครับผมวันนี้ยามเช้า กับกาแฟดำแล้วก็มี มันเผา กับบรรยากาศเย็นๆมือชาหมดเลยครับผมช่วงนี้ อากาศเย็นครับ เหมือนเผาอร่อยครับผม เผาแบบบ้านๆเลยครับผมคลุกขี้เถ้า เวลาปอกไปก็ขาวครับทานได้ เราไม่ได้ทานทั้งเปลือกครับ แบบบ้านๆเลยครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวน ก็ปลูกนู่นปลูกนี่ไปเรื่อยครับผม นี่ก็ปลูกพริกมีพริก ถั่วฝักยาว มะละกอก็มีแล้วนะครับผม มีมะละกอด้วย ให้ดู มะละกอ เห็นไหม ครบเลยตำส้มตำได้เลยครับผมเนี่ย มีพริก มีถั่วฝักยาวขาด พริก มะเขือเทศไม่มี เดี๋ยวก็หามาปลูกครับผม ดูสิ ลูกไม่ค่อยดกครับเขาร่วงเรื่อยแต่ว่าก็ ยังมีออกมาเรื่อยครับ ก็พอได้ทานอยู่ครับ มีพริกมี ถั่วฝักยาวมีมะละกอ ก็ เป็นอาหารได้แล้วครับผม มะละกอก็ทำอาหารได้หลายอย่างนอกจากส้มตำแล้วครับผม แกงส้มก็ได้ โอ้บรรยากาศเย็นๆ เด็กๆเล่นว่าวก็มี เดี๋ยวให้ดูว่าวมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ มองไม่เห็นเลย ในโทรศัพท์มองไม่เห็นเลยครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสั้นๆ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มาจิบกาแฟ มีมันเผาด้วยครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ